สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับรายการนกขมิ้น on tour กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่เขาวงพระจันทร์จังหวัดลพบุรี เพื่อจะพาเพื่อนๆมาสัมผัสทะเลหมอกยามเช้าครับ ก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ที่ขึ้นมาแล้วแต่ไม่ได้สัมผัสบรรยากาศทะเลหมอกแบบนี้ เพราะบางคนขึ้นตอนกลางวันครับ หรือก็มีบางคนที่ขึ้นช่วงตอนหัวค่ำจึงไม่ได้สัมผัสบรรยากาศทะเลหมอกยามเช้าของเขาวงพระจันทร์ครับ ถ้าอยากจะได้ชมบรรยากาศทะเลหมอกเขาวงพระจันทร์สวยๆ เพื่อนๆจะต้องทำอย่างนี้นะครับ ให้เดินทางมาถึงวัดเขาวงพระจันทร์ก่อนตีสี่ครับ จากนั้นก็เดินขึ้นบันได สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น ส่วนมากใช้ระยะเวลาเดินทางกันประมาณ สองชั่วโมงครับ ก็จะถึงยอดเขาวงพระจันทร์ราวๆประมาณหกโมงเช้าพอดีครับ หลังจากไหว้รอยพระพุทธบาทรอยที่สี่ของประเทศไทยเรียบร้อย เพื่อนๆเดินต่ออีกนิดนะครับ ตามทางผานางฟ้า ซึ่งต้องเดินออกไปทางด้านหลังอีกประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย เมตรครับ เราก็จะเจอมุมนี้ครับ เขาเรียกว่าผานางฟ้า วันนี้ถือว่าโชคดีเลยครับเพื่อนๆ เพราะว่าคนน้อย ทำให้เรามีเวลาพอสมควรเลยครับ ที่จะเก็บภาพมุมนี้มาฝากเพื่อนๆ เวลานี้ก็ประมาณ เจ็ดนาฬิกาครับ แต่ก็ยังพอมีหมอกสวยๆให้เราได้ชม คิดว่าประมาณ แปดนาฬิกาก็ยังพอมีอยู่นะครับวันนี้ ตรงหน้าจอนี้ถ้าเพื่อนสังเกตดีๆตรงด้านล่างขวามือนะครับ เราจะเห็นองค์พระพุทธโชค เล็กนิดเดียวครับเพื่อนๆ แสดงว่าเราก็ขึ้นกันมาไกลทีเดียวเลยครับ เขาวงพระจันทร์ถือว่าเป็นเขาที่สูงที่สุดของจังหวัดลพบุรีครับ มีความสูงจากระดับน้ำทะเล หกร้อยห้าสิบ เมตรครับ ระยะทางตั้งแต่เชิงเขาจนถึงปลายยอด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เมตรครับเพื่อนๆ เกือบ สอง กิโลเลยทีเดียวครับ ที่เราเดินกันขึ้นมา ด้วยเหตุนี้ทำให้อากาศข้างบนหนาวเย็น และก็มีโอกาสเกิดทะเลหมอกได้บ่อยครั้งด้วยนะครับเพื่อนๆ เชื่อได้เลยว่าถ้าใครได้มานั่งในมุมนี้จะไม่อยากเดินไปไหนต่อแล้วครับเพื่อนๆ แต่ละคนก็อยากจะเก็บบรรยากาศความทรงจำแบบนี้เอาไว้นานๆครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยคลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆได้สัมผัสบรรยากาศทะเลหมอกยามเช้าไปนานๆเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ